สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้นะครับเราก็จะมา เดินตรวจแปลงนะครับ เราจะพามาดูทุเรียนอายุ สี่ เดือนนะครับอ่าต้นอยู่ตรงนี้นะครับ สี่ เดือนก็โตได้ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นต้นที่ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ ผ่าน อาการรากเน่ามาแล้วนะครับ นี่ต้นก็จะประมาณนี้ นี่ นี่นะ ต้นประมาณนี้นะครับ โคกที่เราทำก็ไม่ได้ถือว่ากว้างมากนะครับ เพราะว่าโซนตรงนี้นะครับ มันไม่ได้ไถแล้วดินเราขุดมาไม่ได้นะครับ มันค่อนข้างแข็ง นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ต้นข้างๆ ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่านะครับ ถ่ายย้อนแสงนิดนึงนะครับ อันนี้ก็อายุวันสี่เดือนนะครับ ต้นค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ อย่างที่ อย่างที่ต้นใหญ่ที่เราเคยปลูกมานะครับ มันก็จะมีใบใบแก่นะครับ แล้วก็จะมีเริ่ม เดินยอดนะครับ เดินยอดอ่อนขึ้นมานะครับ อันนี้คือต้นค่อนข้าง ตามมาตรฐานที่เราตั้งใจอยากจะให้เป็นนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ต้นนี้ก็มี เขาเรียกว่าอาการรากเน่าเนาะ ช่วงที่ พายุเข้านะครับ มันก็ นะครับ มันความชื้นมันเกินนะครับ มันควบคุมไม่ได้ นะครับ ตอนนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็ ค่อนข้างสมบูรณ์แต่ว่าไม่ได้ดีเหมือนกับต้นที่ผ่านมานะครับ โซนเนี้ยมันเป็นโซนที่เรายังเติมโคกไม่ได้ อย่างมาตรฐานที่เราต้องการเนาะ นะครับ ก็จะประมาณนี้ บรรยากาศตอนนี้ก็ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้วันวันที่สองมกรา นะครับ ก็บรรยากาศก็จะแห้งๆประมาณนี้นะครับ เพราะว่ามันเข้าเข้าสู่ฤดูแล้งแล้วเนาะอืมนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ผ่านอาการ รากเน่ามา นี่ ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่า น่าจะเห็นนะครับ ก็จะมีการเดินยอดใหม่นะครับ ตรงนี้เราก็เขาเรียกว่าเรามีการตัดแต่งเนาะนี่ตัดแต่ง ไอ้กิ่งที่มันที่มันเกิดอาการรากเน่าปลายเหี่ยวเนาะ อันนี้มันก็เดินยอดใหม่แล้วนะครับ วิธีการของเราก็คือใส่อย่างที่บอกคือไตรโคเดอร์มานะครับ แล้วก็มีการ เปิด เปิด โคนให้มันแห้งนะครับ แต่ว่าโคกเนี่ยยังมีการเอาหญ้ามาคลุมนะครับ แล้วก็เพื่อให้รักษาความชื้นไว้ได้นะครับ ความชื้นก็จะประมาณนี้นะครับ วันนี้เย็นนี้ก็ยังไม่ใช่รอบที่จะต้องรดน้ำเนาะนะครับ มันจะเป็นอีกวันพรุ่งนี้เช้านะครับ เราก็เลยยัง ยังไม่รดให้ดู นะครับ อาการก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ดินที่เขาชอบจริงก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เขาเรียกว่าดินลูกรัง นี่ เป็นดินลูกรัง นะครับ อันนี้ก็ กำลังเดินยอด นะครับ ยอดใหม่เต็มเลย นะครับ นี่ แต่อันนี้ก็คือมันผ่านอาการรากเน่ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวมันก็จะผลัดใบเป็น ใบชุดใหม่มา เปิด เปิดโคนให้แห้ง นี่ เปิดโคนให้แห้งนะครับ เปิดโคนให้แห้ง แล้วก็เอาไอ้หญ้ามาคลุมตรงนี้ไว้ นะครับ ส่วน โคกเราเนี่ย ถ้าเป็นฤดูแล้งเนี่ยเนาะ ฤดูแล้ง เราจะทำ สูงขึ้นมานิดนึงเพื่อให้น้ำมันมันพุ่งแล้วมันมันตกตรงเนี้ยให้มัน ให้มันซึมเข้าลึกๆ เขาเรียกว่า ให้มันขังแล้วมันจะได้ ค่อยๆซึมลงไปให้มันซึมลึกนะครับ ซึมลึก แต่ว่าถ้าเป็นหน้าฝนจริงๆเนี่ยคือเราจะต้องมีการระบายน้ำออกนะครับ เพื่อไม่ให้น้ำมันขังเนี่ยเกินไป เพราะว่าหน้าฝนเนี่ยฝนมันตกเยอะ นะครับ ควบคุมไม่ได้นะครับ แต่หน้าแล้งเนี่ยเราควบคุมได้ นะครับ เอ่อถ้าใครที่เพิ่งเข้ามาดู คลิปนี้เป็นคลิปแรกเนาะก็ จะบอกว่าต้นพันธุ์ที่เราได้มาเนี่ยเราเอาเบอร์เล็กนะครับ ทุเรียนเบอร์เล็กนะครับ มา ขยายถุง นะครับ ซึ่งเราเอามาเลี้ยงไว้เนี่ยหนึ่งปีนะครับหนึ่งปี บางต้นโตมันก็โตนะครับ บางต้นไหนที่มันสมบูรณ์ที่เห็นต้นสูงแบบนี้ก็คือมัน มันปลูกในช่วงที่ต้นมันใหญ่ นะครับ เนี่ยนะครับ ปลูกต้นใหญ่มันก็เขาเรียกว่าความสามารถในการสู้โรคไอ้รากเน่าเนี่ย มันมันมันก็เป็นแหละรากเน่า แต่ว่า พอมันฟื้นมาเนี่ยเปิดโคนให้แห้ง แล้วก็หยอดไตรโคเดอร์มาแล้วก็ ควบคุมน้ำเนี่ยในการลดเนี่ยให้ได้เนี่ยก็มันก็จะตอบสนองแบบนี้เลย นะครับ เนี่ยประมาณนี้ นี่ แต่มันก็ผ่านอาการรากเน่ามาทั้งหมดเลยเห็นไหมครับ ตรงนี้คือ เรา ทำความสะอาดกิ่งที่มันเหี่ยวที่มันแห้ง นะครับ อาการรากเน่า ก็ประมาณนี้นะครับ โซนนี้ ก็เดี๋ยวพามาดูตัวนี้ โซนนี้ มันก็ ไม่ได้ดั่งใจที่เราต้องการเนาะเพราะว่ามันควบคุมยากเพราะว่าเจ้าโคกเนี่ยมันไม่ค่อย หนาไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่ อันนี้คือ อันนี้ก็ให้เราประเมินก็ ค่อนข้างเสี่ยงอยู่แต่ว่า ยังไม่ตายนะครับ เพราะว่ามันยังมีใบอยู่ เรายังมองว่า มันยังไม่ตาย นะครับ เราก็ควบคุมความชื้น นะครับ อันนี้คือโคกไม่ได้ปก ไม่ได้คลุมปกคลุมด้วยหญ้านะครับ บางต้น บางต้น งามก็งามนะครับ บางต้นไม่งามก็เนี่ยฮะ ก็จะประมาณนี้ นะครับ อันนี้ขนาดเราตรวจแปลงทุกอาทิตย์นะครับ อาการ หนอนกินใบก็มี นะครับ อาการหนอนกินใบนี่ ก็มีอุ้ยหลุดเลย นี่อาการหนอนกินใบก็มีนะครับ ขนาดทุกอาทิตย์นะ นะครับอ่ะโซนนี้ก็ มันยังไม่ค่อยดูแบบสวย เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูอีก อีกโซนหนึ่งนะครับ อ่ะให้ดูต้นนี้ ต้นนี้ก็อาการก็ ค่อนข้างน่าเป็นห่วง นะครับ เชื้อรา นะครับ แต่ว่าโคกเนี่ยไม่ได้คุมเลย ความชื้นเนี่ย ก็ยังได้อยู่ นะครับ โซนนี้ไม่ค่อย ไม่ค่อยสวยเท่ากันหมดเท่าไหร่นะครับ ต้นโตก็โต นะครับ นี่ ถ้าต้นใหญ่แล้วมันจะเป็นอาการแบบนี้ มันจะฟื้นตัวได้ดีนะครับ มันก็จะเดินยอด ใบมันจะร่วงหมดนะครับ นี่ยอดก็จะเดิน ประมาณนี้ นะครับ ให้ดูแล้วกัน ทุเรียนสี่เดือน ที่ทำมาก็ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ต้น ขี้เหร่เลยนะ นี่ขี้เหร่เลย แต่เราก็มองว่ามันยังมันยังสู้นะ นี่เราก็เหมือนกัน ถ้ามันตายเราก็จะปลูกใหม่ นะครับ เราก็ ทำทุเรียนเนี่ย ก็ต้องทำให้มันสนุกเนาะ อย่าไป คาดหวังกับเขาเยอะนะครับ พอมันเกิดเหตุการณ์อะไรแล้วเราก็จะ รู้สึกไม่สนุกกับการปลูกทุเรียนนะครับ ตอนนี้ อันนี้ก็เริ่ม เริ่มเอ่อเขาเรียกอะไร เดินเดินยอดเป็นเป็นยอดออกมานะครับ ภาพรวมก็ภาพรวมก็เราก็ถือว่า ค่อนข้างพอใจนะครับ แต่โซนเนี้ย ยังไม่เท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะพาไปดูเอ่อโซนที่มัน เอ่อ ที่มันค่อนข้าง ไปได้ตามมาตรฐานของ ของอันนี้เนาะของไอ้ที่เราตั้งใจไว้นะครับ อันเดี๋ยวให้ดู เดินผ่านต้นนี้ นี่ ต้นนี้ก็ใบร่วงหมด แล้วก็เดินยอดใหม่แล้วนะครับ แบบเนี้ยก็ไม่เราก็ไม่ได้ ชื่นชอบเท่าไหร่นะครับ แบบนี้นะ เราไม่ได้ชื่นชอบเท่าไหร่เพราะว่ามันไม่มีใบ ใบเก่านะครับ เพราะว่าใบเก่าเนี่ยมันก็ยังทำหน้าที่ได้นะครับ ก็คือสังเคราะห์แสงเพื่อมาปรุงอาหารแล้วมาเลี้ยง มาเลี้ยงตัวไอ้ ใบใบอ่อนให้มันแก่นะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับเราก็ อันนี้ก็อันนี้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 หนักเพราะว่า ต้นนี้นะครับอยากให้ดูต้นนี้ ต้นนี้ค่อนข้างหนักเพราะว่ามันมันเป็นต้นต้นสุดท้ายนะครับ เพราะว่าข้างบนมันเป็นภูเขา น้ำมันซึมลงมา ตรงเนี้ยจะได้ความชื้นมากที่สุดนะครับ การควบคุมความชื้นตรงนี้ก็ค่อนข้างลำบากนะครับ เราวิธีแก้อย่างที่บอกไปเราก็ใช้ เจ้าตัว ไตรโคเดอร์มานะครับ แล้วก็ เราเปิดหน้าเปิดโคนให้มันแห้ง แล้วเราก็เอาหญ้ามาคลุมอันนี้รอบๆเพื่อให้มันยังนั่นอยู่นะครับยังมีความชื้นอยู่แต่ว่าหน้านี้ต้องแห้งแล้วก็หยอดไตโคเดอร์มามันก็ตอบสนองได้ดีนะครับมันก็เริ่มเขาเรียกว่า เดินยอดใหม่ นะครับอันนี้ก็เป็นรอยที่เราตัดแต่ง กิ่งที่มันแห้งที่มันนั่นไป นะครับก็เราก็หวังว่าขอให้มันรอดทุกต้น นะครับเพราะว่า ขนาด professional เขาเขาก็ยังมีต้นที่มันสับบางที่มันตายบ้างนะครับ มันก็ไม่เท่ากันนะครับ อันนี้ก็จะเริ่มเข้ามาในโซนที่ ค่อนข้างพอดูได้นะครับค่อนข้างพอดูได้ นะครับ ที่ดูได้เพราะว่า ถ้ามีการไถไอ้ ไถตรงเนี้ย มันจะมีเนื้อดินเยอะเราก็จะเอาเนื้อดินมาเติมโคกให้มันกว้างขึ้นยิ่งกว้างยิ่งดีเพราะว่า รากมันจะได้เดินกว้างๆนะครับอ่า ตอนนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับมันก็มาในสไตล์ที่ว่า ได้รับความชื้นเยอะ นะครับเดี๋ยวเราจะมัด